เหตุปะทะกันระหว่างกองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพ กองกำลังผาเมืองปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดนะครับสืบเนื่องจากการปฏิบัติกลางดึกคืนวันก่อนนะครับกำลังพลเนี่ยก็ออกปฏิบัติการลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่แนวชายแดนสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมายนะครับบริเวณบ้านลานผาบ่องตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอยู่ครับเจอฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มคนต้องสงสัยมากันประมาณ 3-4 คน แล้วก็แบกสัมภาระมาเป็นกระเป๋าสะพายนะฮะเข้ามายังพื้นที่ เจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้นนะครับ กลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ คือเจ้าหน้าที่เขารู้อยู่แล้วล่ะ กลางค่ำกลางคืนแบบเนี้ยมากันเป็นคาราวาน
ค่ะ
และมากันแบบขนของมา ก็คงไม่ใช่ขนอะไรมานะฮะนอกจากยาเสพติด ก็เลยส่งสัญญาณเสร็จปั๊บทางนู้นเนี่ยยิงใส่เลย
ค่ะ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกัน จากนั้นก็ยิงสู้กันนานหลายนาทีเลยนะฮะ จากนั้นมีกำลังเสริมเข้ามาปิดล้อมกันพื้นที่เอาไว้ จนกระทั่งตอนเช้าครับ เข้าไปตรวจสอบบริเวณจุดปะทะ แต่คนร้ายคนขนเนี่ยนะฮะไม่เจอละ ไปหมดละ แต่ของเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้ เพราะว่าเขาต้องหนีนะฮะเอาชีวิตรอดดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ก็เลยของนี่ต้องทิ้งตัวนี่ไปก่อนเลยนะครับ พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็คือเจอแต่ยาเสพติดนะครับ แต่ว่ามีรอยเลือด ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็น่าจะหนีกลับไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านละ เจ้าหน้าที่เนี่ยพบกระเป๋าเป้สีเขียว1ใบตกอยู่นะครับ ข้างในมีเฮโรอีน4ห่อ น้ำหนักรวมเนี่ย 1.6 กิโลกรัม ฝิ่นดิบอีก 14.6 กิโลกรัมนะครับ ก็ตรวจยึดเอาไว้ก่อนส่งสถานีตำรวจภูธรฝางดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ ก็เข้าใจว่าน่าจะไม่ใช่สัมภาระทั้งหมดที่เขาขน